หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ค่ะ กำลังตำรวจและทหารเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับพระสงฆ์ตามวัดต่างๆในจังหวัดยะลาอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการปฏิบัติศาสนกิจในวันมาฆบูชา แต่การติดตามรักษาความปลอดภัยพระสงฆ์ระหว่างออกบิณฑบาตหรือว่าไปทำภารกิจสงฆ์นอกวัด รวมถึงการจัดชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบภายในวัดต่างๆที่กำหนดให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา เช่นเดียวกับที่จังหวัดสงขลานะคะทางเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจความมั่นคงทุกจุดเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังป้องกันเหตุรุนแรงในช่วงใกล้วันมาฆบูชาซึ่งจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น ทางนี้กองบัญชากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาสั่งการให้พื้นที่ สี่ อำเภอรอยต่อ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบ ขณะเดียวกันด่านตรวจทุกแห่งต้องเพิ่มการบันทึกประวัติตัวบุคคลและรถจักรยานยนต์รวมถึงรถยนต์ที่ผ่านด่านตรวจมากขึ้นเพื่อป้องปรามการกระทำความผิด พร้อมขอให้สนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดเป้าหมายเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในชุมชนเพื่อไม่ให้มีการเข้ามากบดานของกลุ่มคนเป้าหมาย ที่จังหวัดปัตตานีนะคะตำรวจทหารในอำเภอโคกโพเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากที่มีผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายชาและนางน้อยมณีอารามสองสามีภรรยาเสียชีวิตขณะออกไปกรีดยางในพื้นที่ตำบลควนโนรีโดยทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจเป็นการกระทำของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบ